มาส่งกำลังใจ มาส่งกำลังใจ หนึ่งดวงตาจ้า ขอบคุณมากๆจ้า กำลังใจกันขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆทุกคน บ่เห็นบ่ เห็นอยู่ จะเรียกบังกล้องได้เลย เขาส่วนมาหดทุเรียน แล้วก็หอใหญ่ ผู้ได้เข้ามาเมื่อนี้ก็ขอบคุณได้หลายสำหรับผู้บ่ ไปได้แล้วบัดนี้นะ
ที่ประเทศ
ตอบเงียบจริง
ดินโขนให้ถึง
ในส่วนนี้กันอยู่แต่ในส่วนนี้ บัสนาดีเด้อเพี้ยนเพี้ยน เพราะว่าสัญญาณบ่ค่อยดียายนองก็ เดี๋ยวเห็นบ่เบิ่งดู ยายนองก็เลยมาให้น้ำมือเนี่ย อาทิตย์หนึ่งสิให้เดือนหนึ่ง ยายน้องก็สิ บายบาย ดีใจมาก
แต่อันนี้ก็ยังตายในผีไก่นี่มันเป็นหยัง มันที่ตาย
เรือฝรั่ง ว่าสมลูกเข้าเพี้ยนๆหน่วย นี่คือมะเดื่อฝรั่ง หนึ่งดวงตาจ้า ขอบคุณมากๆจ้า เป็นโดก เป็นโดกดก ได้มาเมื่อนี้ยายนงก็สิไปติดตามให้ ตอนเย็น คุยกันได้จ้าเพื่อนๆทุกคน ทุเรียน บูซังคิงคืออหย่างวะยายนงก็ว่าบ่เป็นเด้อทางสายยาง ลำบากลำบาก
สายเอามาทิ้งไว้อยู่ เอาสายนั้นมา
เดี๋ยวก็รูด ใส่นั่นอยู่ไหน
ม้วนมาไว้นะ
มาก็ ให้แวะมาก็มาให้กำลังใจยายนงได้เด้อ กำลังใจจักหมูจักเพื่อนทุกคน มาแวะให้กำลังใจด้วยจ้า เอาเนี่ยเบิ่ง มีอีกต้นหนึ่งเพื่อนๆต้นประมาณ3 ปีจ้า มันยานเบิดเดียวก็ให้เบิดเดียวก็ให้ เบิ่ง พ่อเกิดอยู่งอมๆนี่พ่อ เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ว่าจุดผักเนาะได้พี่น้องเพี้ยนเพี้ยน ยายนองก็สิไปบ่ได้หลายช่วงนี้นะ ยายนองก็ เพื่อนทุกคน มาแวะให้กำลังใจด้วยจ้า เอาเนี่ยเบิ่ง ไปได้มั้ยเนี่ยไล่แหงได้น้ำมั้ย
หางใหม่เจ้า เกียดโคนลงเบิด
ทุกคน เน็ตของยายนงก็ซาซา
แต่อันนี้ก็ยังตายในปีกายนี่มันเป็นหยัง
มันสิตาย โอ้ย รักเนาะ ไปเยี่ยมให้สุคนสุคนนั่นละ แต่ว่าที่ไปซาแด ยายนงก็เฮ้ยมาก็สมยอดล่างให้ได้เด้อ ยายนงจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ มื้อนี้ยายนงก็เข้าสวนลำบากลำบาก
สายก็เอามากินได้อยู่